งูเส้นด้ายชนิดใหม่ของโลกที่พ่วงตำแหน่งงูขนาดเล็กสุดในโลกด้วยลำตัวผอมบางราวเส้นสปาเกตตีมีความยาวไม่เกิน สิบ เซนติเมตร ซึ่งนักวิทยาศาสตร์พบงูชนิดนี้บนเกาะบาเบโดส ห้าร้อยแปดสิบห้า นักสัตววิทยามกันตื่นเต้นพบงูชนิดใหม่ใต้ก้อนหินบนเกาะบาเบโดสเล็กสุดๆเท่าเส้นสปาเกตตียาวเต็มที่ไม่เกิน สิบ เซนติเมตร แต่ไม่มีพิษจัดอยู่ในกลุ่มงูเส้นด้ายที่พบมากในเขตร้อนสำนักข่าว เอ พี และรอยเตอร์รายงานว่านักวิทยาศาสตร์สหรัฐอเมริกาพบงูสายพันธุ์ใหม่ขนาดเล็กที่สุดในโลกโตเต็มที่มีความยาวเพียง สิบ เซนติเมตร และผอมบางขนาดเส้นสปาเกตตี โดยพบที่ประเทศบาเบโดส บาเบโดส และได้ตีพิมพ์ผลการค้นพบและวิเคราะห์พันธุกรรมของงูในวารสารซูแท็กซ่า ซูแท็กเซอร์ เบลเฮด แบลเฮจิส นักชีววิทยาจากมหาวิทยาลัยรัฐเพนซิลเวเนีย Pennsylvania State University หนึ่งในทีมนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบงูขนาดเล็กสุดในโลกเผยว่าพวกเขาพบงูดังกล่าวบนเกาะของประเทศบาเบโดส ซึ่งแอบซ่อนอยู่ใต้ก้อนหินในเขตพื้นที่ป่าจำนวนสองตัวมีลำตัวบางราวเส้นสปาเกตตีและมีขนาดสั้นกว่างูขนาดเล็กอีกชนิดหนึ่งที่พบบนเกาะมาตินิก มาทานิราว ห้า มิลลิเมตร ซึ่งรั้งตำแหน่งงูขนาดเล็กสุดอันดับสองไปทันที เมื่อวิเคราะห์ลักษณะแล้วพบว่าอยู่ในกลุ่มงูเส้นด้าย Thread Snakes ซึ่งมีอยู่กว่า สามร้อย สปีชีส์จากงูที่รู้จักทั้งหมดกว่า สามพันหนึ่งร้อย สปีชีส์ แต่จากการวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ งูชนิดดังกล่าวพบว่าเป็นสปีชีส์ใหม่และตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ให้ว่า Leptotyphlops carlae Leptotyphlops carlae ตามชื่อคาร่าแอนเฮส คาร์เลแอนเฮส นักสัตววิทยาด้านสัตว์เลื้อยคลานภรรยาของเขางูเส้นด้ายชนิดนี้จัดเป็นงูที่ไม่มีพิษมีสีน้ำตาลเข้มมีริ้วสีเหลืองพาดผ่านสองริ้วเมื่อโตเต็มที่จะมีความยาวไม่เกิน สิบ เซนติเมตรกินพวกปลวกและตัว อ่อนของแมลงต่างๆเป็นอาหารส่วนพฤติกรรมอื่นๆนั้นยังไม่ทราบแน่ชัด ด้านรอยแม็กไดอามิด รอยเมกไดเมตนักสัตววิทยาและเจ้าหน้าที่ส่วนสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำของพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาสมิธโซเนียน Smithsonian National Museum of Natural History ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่างูเส้นด้ายเกือบทั้งหมดพบในเขตร้อนอย่างไรก็ดีนักวิทยาศาสตร์ตั้งข้อสังเกตกันว่าสัตว์หลายชนิดที่พบในพื้นที่หมู่เกาะแถบแคริบเบียนมักมีขนาดใหญ่มากหรือเล็กมาก ซึ่งอาศัยอยู่ในช่องว่างของระบบนิเวศที่ปราศจากสิ่งมีชีวิตอื่นที่เป็นผู้ล่าหรือผู้ที่แข่งขันกันในการดำรงชีวิต